สวัสดีครับผมมาอยู่ผมมาเช่นกันนะช่อง Review เผ่นหนังนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแกะแผ่นหนังที่สั่งมาจาก Shopee นะครับผม ก็ อันนี้คือผมเผลอแกะไปแล้วนะ คือแบบเอ้านึกขึ้นได้ว่าต้องมา Review นะผมว่าสั่งอะไรไปนะครับผมเดี๋ยว เรามาแกะกันต่อดีกว่าว่า คืออะไรนะผมที่ผมสั่งไปอันนี้ก็ อาจจะเห็นมือเดียวหน่อยนะเพราะว่าผมก็จับไมค์มือหนึ่งนะครับผม ก็อาจจะสั่นไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม แกะไม่ได้เดี๋ยว โอเค ได้ ข้างในนะผมเป็นเรื่องอะไรนะผมเดี๋ยวมาดูกัน คือช่องนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปมาโหเป็นเดือนแล้วนะครับผม อันนี้สั่งมาจากร้านอะไรไม่รู้อะผมจำชื่อร้านไม่ได้ครับผม นี่นะครับผมที่ผมสั่งมาเป็น เรื่อง The Nun นะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะว่า เป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนแกะเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม จะได้เร็วๆนะครับผม โอเคนะครับผมก็นี่แกะมาแล้ว เป็นเรื่อง The Nun นะครับผมผมอะเห็นว่าภาค2มันกำลังเหมือนว่ากำลังจะเข้าโรงนะแต่ส่วนตัวภาคแรกผมก็ยังไม่ได้ดูนะในโรงก็ไม่ได้ดูนะผมก็รู้สึกเสียดายมากที่ไม่ได้ดูในโรงนะผมก็เลยสั่งแผ่นมาเลยนะครับผมก็แผ่นนี้นะผมระบบภาพระบบเสียงเป็นไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ระบบเสียงนะครับผมระบบเสียงจะเป็นเสียงไทย 5.1 นะครับผม สัดส่วนภาพเป็น 16:9 นะครับผมคือมีขอบบนขอบล่างนะครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นหน้าปก ผีแม่ชี เป็นฉบับเสียงภาคภาษาไทยเท่านั้นนะครับผมก็คือภาคไทยนั่นเองนะครับผมไม่มีซาวด์แทร็กไม่มีซับนะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าจะมีรายละเอียดหรือมีภาพอะไรที่แบบ ในกล่องสวยๆหรือเปล่านะครับผมไปดูกัน ว้าวข้างในก็ เป็นสีดำๆนะ มันแบบมันดูไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่ มันมืดๆอ่ะ แต่เหมือนจะมีลายข้างในอ๋อมีนี่ เอ๊ เป็นลายผีแม่ชีนะ เป็นในอยู่ในจักรวาล The Conjuring แล้วผมก็นี่ คือผมอยากดูนะ แต่น่ากลัวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยดูนะครับผมก็ประมาณนี้ ใครที่เคยดูแล้วนะก็มาคอมเมนต์ บอกหน่อยแล้วกันว่าน่ากลัวไหมจะได้ดูนะครับผม เพราะว่าเสียดายไม่ได้ดูในโรงนะครับผมก็ ซื้อมาเก็บไว้เลยแล้วกันนะครับผมก็จะทยอยเก็บของ The Conjuring แล้วกันนะผมก็ไม่มีทั้ง3ภาคนะภาค1ภาค2ผมก็เห็นใน Shopee อยู่นะก็ยังไม่ได้สั่งมานะครับผมแล้วก็พวก อะไรอะ Annabelle พวก อะไรพวกเนี้ยที่เป็นอยู่ในจักรวาลเนี้ยจะลองสะสมดูนะครับผมเผื่อ จะแบบ จะดูดีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ มารีวิวแผ่นที่ไม่ได้รีวิวแผ่นหนังมานานมากนะผมมาแกะให้ดูเล่นๆนะครับว่าผมสั่งอะไรมานะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย